พูดตรงๆเลยว่า อยู่ไม่ได้เลย มันเป็นเฮือกสุดท้ายแล้ว เราไม่ได้มีทุนที่จะเอามาจ่ายตรงนี้อ่ะเดี๋ยวถ้าร้านพี่ปิดไปก็เงียบยิ่งกว่านี้อีกนะ ถามว่าพี่มีทุนต่อไปมากกว่านี้ไหมได้เท่าที่แบบว่าวันต่อวันดีกว่าคิดวันต่อวัน ตอนนี้ไม่สามารถคิดถึงว่า3วัน5วัน วันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงก็ได้แค่นี้พี่ไม่กล้าคิดเยอะ แต่ตอนนี้ไม่มีทุนอะไรแล้วหมดละ คือเครียดมากตอนนี้ต้องกินยานอนหลับหรืออะไรคลายเครียดนะเพราะว่าเรารู้ว่ามันไปไม่ไหวจริงๆมันแย่ ก็อย่างที่เราเห็นกันลูกค้าเงียบมากแล้วจากเมื่อก่อนนี่เป็นคนอะไรที่พลุกพล่านอย่างเช่นสยามสแควร์ เมื่อก่อนนี่คนเขาจะแต่งตัวมาแต่งตัวแข่งกันมีความมีกิจกรรมทำเยอะแยะสนุกสนานกันนะแต่ตอนนี้มันเงียบมากมันทำให้รู้สึกแบบเฉามากในความรู้สึกพี่นะสยามมันก็เลยแบบ เหนื่อยๆไม่มีอะไรอ่ะ มันต่างจากเมื่อก่อนตอนนี้ถามว่าเราใจหายไหมก็ที่สุดของชีวิตนะเกิดมา ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนแต่เราต้องทำใจเราพยายามทำใจและพร้อมรับสภาพไปกับมันแต่พี่ก็อยากจะขอแค่แบบรัฐบาลช่วยเหลือเราให้ไปคุยกับผู้เจ้าของตึกเจ้าของห้าง เจ้าของร้าน คุยค่าน้ำค่าไฟขออย่างเดียวแค่นี้ นอกนั้นเราจะไปขอให้รัฐบาลช่วยเราไม่หวังแล้ว ตอนแรกเลยเฟสแรกเนี่ยเขาบอกให้ปิดร้านตอนนั้นเป็นเคอร์ฟิวเป็นปิดไปอย่างเงี้ยน่ะ อันนั้นเขาได้รับการช่วยเหลือจากประกันสังคมเงินเยียวยาตอนนี้เริ่มจาก2-3มาไม่ได้เพราะเราไม่ได้โดนสั่งปิดเหมือนไอ้ไซต์งานแคมป์งานก่อสร้างหรือร้านอาหารคือเราไม่ได้โดนสั่งปิดร้านเพราะเราไม่มีคนติดโควิดถ้ามีคนติดโควิดอันนั้นเขาจะมีมาตรการการเยียวยาให้พนักงานหรือร้านเจ้าของร้านที่เขาจะสั่งปิดนะต้องมีหมายเหตุว่าต้องเป็นโควิดแล้วร้านโดนปิด อันนั้นอาจจะเยียวยาทางจุฬาหรือสยามเนี่ยค่ะก็มีการลดค่าเช่าแต่ก็ถามว่าลดค่าเช่าแล้วเราอยู่ไหวไหม เราอยู่ไม่ไหวรายรับมันไม่มีอ่ะมันไม่ cover มันไม่คุ้มค่ากับรายจ่ายเพราะเราจ่ายพนักงาน นี่ก็ขาดทุนมานะปีกว่านะควักเงินทุกเดือนทุกเดือนเอาเงินเก่ามาควักมาจ่ายพนักงานเลี้ยงพนักงานไว้ ส่วนหนึ่งถ้าจากจุฬาพี่ขอลดค่าเช่ามากกว่านี้ ให้พี่อยู่ได้ได้ไหมแล้วก็ทางจากรัฐบาลเนี่ยพี่ก็อยากจะให้เขาอะคุยกับเจ้าของห้างร้านเจ้าของต่างๆไม่ว่าจะเป็นการประสานงานเรื่องลดค่าน้ำค่าไฟ ให้มากกว่านี้ได้ไหมให้เราอยู่ได้พี่ขอแค่นี้จะให้มาเอาเงินมาเยียวยาอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ค่อยจะได้เพราะว่าเงินทางรัฐบาลก็ไม่ค่อยจะมีช่วยเหลือแต่การช่วยเหลือนี่พี่ขอแค่ค่าน้ำค่าไฟค่าเช่า ให้พี่อยู่ได้กว่านี้อีกสักนิดนึงให้พี่ขาดทุนได้น้อยลงกว่านี้ ตอนนี้ ที่สั่งล็อกดาวน์นี่นั่นแล้วเพื่อให้มันหวังว่าจะดีขึ้นพี่มองเห็นว่ามันไม่ใช่การแก้ปัญหาปัญหาจริงๆแล้วว่าเท่าที่พี่เห็นข้างนอกเวลาเราไปนั่นไปเนี่ยบางคนไม่ได้ใส่แมสใส่อะไรมันไม่ได้อยู่ที่ร้านอาหารอย่างเดียวหรือบางร้านเนี่ยก็มีร้านอาหารที่เป็น open air ไม่ใช่ติดแอร์และทุกคนไปอยู่ในแอร์พี่อยากให้เขามีการแยกแยะอย่างนี้โดนรวบไปหมดก็ทุกคนอยู่ไม่ได้ประชาชนหาของกินลำบากนะ การใช้ชีวิตลำบากมาก